แบบฝึกหัดที่ 6 ครับ คลิปนี้เราจะลองมาผสมเสียงกันดูนะครับว่าการเลื่อนระดับเสียงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แบบฝึกหัดนี้จะไล่ลงจากตัวซอนลงมาถึงตัวโดนะครับก็อย่าลืมครับบล็อกเสียงนะครับในช่องที่ 13 แล้วก็ช่องที่ 9 นะครับเริ่มจากตัวซอนครับเป่าครับ ตัวเลครับดูช่องที่ 10 ครับ อีกครั้งนะครับ แล้วก็ตัวโดครับเป่าช่องที่ 9 ครับ อีกครั้งนะครับ คราวนี้ลองเป่าตามแบบฝึกหัดดูครับ ลองอีกครั้งนะครับ ไม่ยากนะครับลองฝึกดูครับ